สวัสดีครับนี่ นี่คือ นี่คือ บ้าบิ่น
บ้าบิน
ตลาดล่างองค์พระนะครับ เพิ่งไปซื้อมา ได้กล่องสุดท้ายพอดีเลยเพราะว่าคนมันเยอะ
หน้าแบงค์หน้าแบงค์ธนชาติเก่าใช่ไหม
ใช่ใช่ สามพรานมะพร้าวที่ไหนนะ สามพรานใช่ไหม
มันมีทั่วหมดเดี๋ยวนี้
เออ
นครชัยศรีบางแพก็มีเยอะแยะหมด
ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอม
ตอนนี้เห็นไปปลูกบางแพกันเยอะ
บางแค
มันมะพร้าวมันมีทั่วหมดดำนงดำเนิน
นี่ อืม เดี๋ยว
อะไร
บ้าบิ่น
เอาเหอะแหมเดี๋ยวนี้บ้าบิ่น
หยิบให้หยิบให้พี่อ้วนชิ้นหนึ่ง นี่ จะกินโชว์ท่านผู้ชมแล้วครับ
บ้าบิ่น
อืม กำลังร้อนๆนะ เขาเขาเปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้านี่หมดแล้วกล่องสุดท้ายเก้าโมงครึ่ง
พี่ผ่านผ่านที่ผ่านทุกวัน
อืม กินรอบสองแล้ว รอบรอบแรกนี่ไม่ได้อัดคลิป รอบนี้อัดคลิป อร่อย แล้วเขาก็จะมี
แล้วจะพิมพ์บอกพี่ผ่านทุกวัน
น้ำมะพร้าวน้ำหอมสิบขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ขวดละสิบบาท อืม อร่อย อืม เอาน้ำมาก่อน แผ่นแผ่นน้ำมะพร้าว อืม อืม
ก็มันยังไม่สี่โมงครึ่งจะเปิดทำไมวะ
อะไร ใคร
ไม่รู้ ไม่จัดร้าน
ต้องกินร้อนๆนะ อืมไม่ร้อน
อ่าแล้วมึงนั่นมันทำไม
ฮะ
มึงเปิดให้มันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เปิดสัญญาณร้านยังไม่ได้เปิดเลย
อื ม ห้าสิบบาทกล่องใหญ่ มีประมาณกี่ชิ้นไม่รู้
กูยังไม่เสร็จกูจัดร้านอยู่
มีประมาณ ยี่สิบชิ้นมั้ง
แล้วร้องทำไม
มีประมาณสิบกว่าชิ้น อืม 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 อืม